เพื่อนบรรยากาศแต่เช้าครับทุกคน ทุกคนบรรยากาศแต่เช้าเลยไปงานบวชเจ๋งกันคืออันนี้คือ ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ
ไม่รู้
ไม่รู้หรอไปไหนต่อ
ไม่รู้ ไม่รู้น่าดำ
บอกถามคุณว่าไปไหนต่อ
น่าดำ
พลอยเป็นไงคะลินเป็นไง
เขาเป็นไอ้นั่น
ดีค่ะนี่จะเป็นอะไรอ่ะ
อุ้ยปอยก็เป็นพยาบาลสาวทุกคน
ใช่
เลิศ
ดูตัวดิ
มีแฟนแล้ว
จริงอะ
ใช่บอยมีแฟนแล
ไปอยู่ไหนมาไม่รู้เรื่อง
้ว ว่าจะแซวยังไม่ได้แซวเลย
นี่อยู่
เอาหน้าหายไว้ทุกคนหน้าหายไว้ทุกคน ดีใจไหมแบบเพื่อนบวช
หืม
ดีใจไหมเพื่อนบวช
จะร้องไห้
จะร้องไห้
ป้ามึงเหยียบเท้าอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันเล่นแรงนะวันนี้ดิใช่ไหมเองดีใจไหม
ดีใจมากเพื่อนคนแรกที่มางานบวช
ใช่ ใช่
ไม่เคยไปงานบวชเพื่อนคนไหนเลย
ใช่เขาก็ไม่เคยนี่ต่อไปคนนี้ตอนนี้บวชคนนี้บวช
ใครจะบวชต่อ
คนนี้
นี่คนนี้
ไม่คนนี้
เอาPPก็พูดต่อดิ
21 มิถุนาผมร้องลาอีกคน
อยากมาทำอะไรอยากมาทำอะไรงานบวชอยากมาทำอะไร
เอาเหรียญ
เอาเหรียญเอาเหรียญ
เอาแล้วไปลง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้ว ไปเอาเหรียญกันค่ะไปเอาเหรียญกันเหรียญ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 
21 มิถุนาผมร้องลาอีกคนคราวนี้มาสองคนกับทศพล
ไม่ทัก อ๋อ ดูทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตามีเฟิร์นด้วยมีวิวด้วยมีปะปางด้วยปะปาง
นี่อะไรวะ
นี่ดูอันนี้พี่ชยุทธ
กูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนสตีกูแน่ๆกูที่แท้
ชอบแล้วชอบ
ติวัตพังอสันตังเนนติวัตพังมาโกวินาสีมาโกมังโกโหสีเอวันตังอุทิสันติสันติเตเอวรูปา
ทุกคนดูเจ๊ปุ้ยมาทุกคนคือแบบนั่งรถมาเลยค่ะ
นั่งไปแปดมาไกล2
ไกลไหม
ชั่วโมงอ่ะ
ดูแก๊งสาวๆแก๊งสาวๆ สาวจุฬานี่สาวจุฬาไหนขอดูสาวศาลายาหน่อยนี่สาวศาลายาอันนี้อยู่นครธมนครธมวอกวีวอกวี
สาวศิลปากร บอกวี
พี่ทัน
ส่งรูปไหม เฮ้ยเราต้องต่อแถวไหนอะ
คือพี่เขาบอกว่าลงบันไดนี้อ่ะก็ต้องโค้งอย่างนี้
อ๋อ ตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหม โอ้ยเพิ่งเห็นแก๊งสาวๆมาโอ้ยบีบีมีเพื่อนแล้วบีบีอยู่ภาษาอุ้ยทำไมสวยไหม
สวัสดีค่ะ
เป็นไง ไหนไหนไหนดูสาวๆดูสาวๆทุกคนทุกคน ดูทุกคนเราจะไปไหนต่อเราจะไปไหนต่อ
พล12 ค่ะ
พล 12ค่ะทุกคนไปไหนต่อ
ไปปลูกผักครับไปปลูกผัก
โอ้ย ไม่เคยเห็นทุกคนมานานมากอ่ะตื่นเต้นอ่ะ
พี่เป็นอะไร
แล้วดูสาวๆคือแบบเดี๋ยวไปกับเพื่อนเขาข้างหลังไปกับมิกพวกมิก เอาเขาลงมาฮะโว้บิวจอดนี่แล้วเดินข้ามไปไหมอ่ะไม่น่าไกลเกิน สุดยอดค่ะ สาวสารยาทุกคน ไม่เคยเจอเพื่อนนานมากสาวสารยาค่ะ โว้
สวัสดีค่ะ
อุ้ยแล้วก็ฉ่ำมา
ฉ่ำมาก
นี่นะครับทุกคนวันนี้เรามากับน้องพีนะครับ
บางคนนะเอาไปให้ลูกหลานแล้ว
ไปด้วยเดี๋ยวทำร่วง แล้วก็เอาไปใส่เพลงนี้นะ
แล้วทำไมนายไม่ไปอ่ะ
อยู่อะไรกัน
ไป เย้ bye bye คือแบบเลิศอ่ะ
ตัดรวมเลยค่ะพาอยู่ข้างหลัง
มุมเสยอะไรเขายกให้หนูมันคือ walk อีกแล้ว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 ไอ้เราจะไปไหนกันเราจะไปไหนกัน
โต๊ะจีนค่ะโต๊ะจีน
โต๊ะจีนโต๊ะจีนจีนเจียโชโชแล้วคือแบบ oh my god oh my god oh my god เห็นแล้วจะแบบ
อันนี้ลงช่องทางไหนคะ
อ๋อเมมเต็มลง YouTube ครับไม่ตัดด้วยสดสด เฮ้ยดูดูดู แก๊งกระบะซิ่งน้องออนิวครับทุกคนดูดู
ไปด้วยไปด้วยได้ไหมครับ
เฮ้ยดูสภาพดิ อันนี้คือ
อุ้ยเหมือนมากอ่ะ
อะไรนะ
ขนแรงงานต่างด้าว
สุดยอดอ่ะดูไอ้นนท์ดินนท์อันนี้นนท์เป็นหัวโจก
รถขนแรงงานต่างด้าวมากอ่ะ
เจอกันครับเจอกันครับเจอกันครับ
เหมือนรถขนแรงงานต่างด้าวเวอร์
เอ้ย
ปอนอย่าเพิ่งเอานะขอถ่ายรูปต่างด้าวก่อนกูจะเอาไปแจ้งตำรวจเดี๋ยวได้ตังค์ ต่างด้าวครับต่างด้าว
สภาพสภาพ
ต่างด้าวครับทุกคน
ทุกคน หาที่จอดค่ะหาที่จอด หุยหุยหาที่จอดไอ้นี่งานไม่งาน ไวมาก
น้องกูเข้าผิดทาง
ไวมาก ไวมากครับทุกคนไวมาก คนดูมาเมียวมามาเมียวมานี่ เป็นไงบ้าง
วันนี้ตื่นสายนิดหน่อย
ใส่นิดหน่อยแต่ว่าน่ารักเหมือนเดิมไหม
ไอ้ขอบคุณนะวันนี้น่ารักจัง
นี่ แล้วก็แก๊งสาวๆ แล้วสาวดูดู What is this อะตังมวยคน ไปไหนไปไหน ไปไหน
ลืมพูด เนี่ย ลองวี
ค่ะ ตอนนี้เรากำลัง
เราจะยอมยืนนานไหมคะ
waiting Chinese deck นะคะ
นี่ โอ้ ไม่ซื้อค่ะนี้
ลูกผู้ชายต้องมองตรองให้หนัก ถึงมีรักก็ต้องตัดไปก่อน อย่าได้เป็นชายดิบคนเขาวอน ขอให้พรญาติมิตรคิดเมตตา อันพระคุณ